เอาละก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้เราก็จะมาสอนการปั๊มยอดแชร์ใน Facebook กันนะอ่ะขั้นตอนจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้เลยนะอ่าก็ก่อนอื่นนะให้เราเข้ามาที่ Google หรือกดเข้ามาที่ Google แบบนี้เนาะแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาตามแบบนี้เนาะ smm dollar dot com เนาะ มาพิมพ์ไปแบบนี้อ่าพอพิมพ์ค้นหามาแล้วในตรงนั้นเนาะก็จะเด้งเข้ามาในเว็บตรงแบบนี้เลยเนาะอ่าก็เข้ามาแล้วเนาะพอเข้ามาแล้วก็ได้มีให้ลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกเนาะใครที่ไม่มีสมาชิกก็กดสมัครที่ตรงนี้กันได้เลยพอกดสมัครมาแล้วก็จะมีให้กรอกชื่อผู้ใช้งานเนาะแล้วก็มีให้กรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านกรอกยืนยันรหัสผ่านไปแล้วก็ติ๊กตรงนี้เพื่อยืนยันไปเนาะแล้วกดสมัครไปนะเท่านี้ก็เป็นการสมัครเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะอ่าขั้นตอนการสมัครก็ไม่ยากเลยเนาะอ่าหรือใครที่มีบัญชีอยู่แล้วจะลงชื่อลงชื่อก็ใช้งานก็กดที่ตรงนี้กันได้นะอ่าก็กดลงชื่อใช้งาน อ่ะก็กดลงชื่อใช้งานไปแล้วเนาะอ่ะก็พอหลังจากลงชื่อใช้งานมาเนาะก็จะเข้ามาในหน้าต่างแรกของเว็บก็เป็นงี้เลยเนาะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้ทำการกันเนาะแล้วก็มียอดเงินในส่วนตรงนี้เพื่อเรามาได้มาเลือกทำการในส่วนตรงนี้กันเนาะอ่ะหรือใครที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้เพื่อมาทำการนะจะเติมเงินก็มากดที่ตรงนี้กันได้นะอาจจะเติมเงินมาทำการเนาะอ่ะกดบริการเติมเงินนะหน้าต่างการเติมเงินก็เป็นแบบนี้เนาะอ่ะให้เราได้เติมเงินกันเนาะอ่ะแล้วก็ยังมีช่องทางให้เราได้เลือกเติมเงินกันด้วยเนาะที่ข้างบนตรงนี้เนาะอ่ะก็กดมาดูได้นะที่ช่องทางการเติมเงินเนาะกดมาแล้วก็มีทั้งช่องทางสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet Cryptocurrency แล้วก็ Perfect Money แบบนี้นะอ่ะก็สี่ช่องทางแบบนี้เลยเนาะใครที่จะเลือกเติมเงินช่องทางไหนที่เราสะดวกก็เลือกกันได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็พอเลือกกันได้ก็เติมไปเนาะแล้วพอเติมไปแล้วเรามียอดเงินกันแล้วนะก็เรากลับมาที่หน้าเดิมของเรากันเนาะอ่ะกดไปที่คำว่าสั่งซื้อใหม่เนาะอ่ะพอกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเราเนาะเราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำไปเนาะให้มากดที่หมวดหมู่เนาะอ่ะกดมาที่หมวดหมู่หมวดหมู่ก็มีบริการมากมายแหละอืมไม่ใช่ก็มีบริการเยอะแยะแบบนี้เลยเนาะของทาง Facebook ก็เราได้เลือกกันเนาะอ่าแบบนี้นะเราก็จะทำการเป็นการปั๊มแชร์โพสต์เนาะเราก็มากดกันที่แชร์โพสต์ตรงนี้เนาะอ่ะก็เลือกไปนะพอเลือกหมวดหมู่ได้แล้วก็มีบริการให้กับเราได้มาเลือกเนาะอ่ะเราก็กดกันที่บริการเนาะก็อันแรกเลยเราก็เลือกไปเนาะอ่าแล้วพอหลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการไปเนาะอ่าแบบนี้เนาะเราก็กลับมาที่โพสต์ของเรานะเพื่อทำการคัดลอกลิงก์นะอ่าเราคัดลอกลิงก์มาแบบนี้ได้แล้วเราก็ลิงก์มาวางที่ตรงนี้นะอ่าพอเราลิงก์มาวางแล้วก็เรากรอกจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มไปเลยเนาะอ่ะง่ายๆแค่นี้เองเนาะแต่พอใส่ถึงนี้แล้วก็จำนวนได้แบบนี้แล้วก็เรากดสั่งซื้อไปเนาะอ่ะกดที่คำว่าส่งเนาะ อ่า ก็ลืมดูจำนวนนะว่าจำนวนขั้นต่ำมันคือสามร้อยเนาะอ่ะก็นี่นะจะสั่งจำนวนขั้นต่ำเลยด้วยกันเนาะสามร้อยเนาะอ่ะสิบสามสิบสามบาทเองเนาะก็กดส่งไปนะอ่ะก็ตามนี้เนาะ อ่ะแล้วพอกดสั่งซื้อไปเนาะระบบก็มีการแจ้งบอกกับเรานะว่าได้รับสั่งซื้อของคุณแล้วนะอาจจะขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้เนาะอ่ะก็ถือว่าเราสั่งซื้อเสร็จแล้วเนาะอ่ะแบบนี้เนาะอ่ะแล้วหลังจากการสั่งซื้อไปคำสั่งซื้อของเรานะจะเป็นออเดอร์นะเด้งมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะไปประวัติการสั่งซื้อเนาะให้กดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อนะ เออเพื่อมาดูออเดอร์ของเราได้นะพอกดเข้ามาดูออเดอร์ของเรานะออเดอร์ของเราก็จะมีตามนี้เนาะทั้งประวัติการเคยทำการของเราไปหรือว่าจะมีออเดอร์ที่เราทำการไปเมื่อกี้เนาะอยู่ที่ตรงนี้เนาะและมีการแจ้งบอกสถานะออเดอร์ของเรานะแล้วก็จำนวนที่เราได้สั่งไปนะแบบนี้ด้วยเนาะอ่าอย่างที่เราทำการไปเมื่อกี้นะยอดแชร์โพสต์ของเราเนาะอ่าก็จะมีการแจ้งบอกสถานะว่าเราดำเนินการนะยอดที่สั่งไปคือสามร้อยอะไรแบบนี้เนาะอ่ะระหว่างเราดำเนินการก็เรารอไปก่อนไม่ต้องใจร้อนนะแบบนี้เนาะอ่านี่เนาะเดี๋ยวยอดก็ขึ้นหรือกำลังดำเนินการให้เองเนาะ อ่ะในระหว่างรอนะหากใครนะเกิดอยากจะดูอะไรเป็นการฆ่าเวลานะหรือว่าอยากจะดูอะไรเอยอยากจะดูบริการอะไรเพื่อเป็นการดูนะเพื่อไปทำการเนาะอ่ะก็เข้ามาดูที่ตรงนี้ได้นะกดที่คำว่าบริการทั้งหมดเนาะ อ่ากดเข้ามาดูที่ตรงนี้แล้วก็มีบริการหน้าอื่นๆของทางเว็บให้เราได้ดูกันได้เนาะมีทั้งปั๊มไลค์โพสต์ปั๊มไลค์โพสต์แบบเฟซเอ่อคนไทยมีปั๊มไลค์พรีเมียมเอยปั๊มไลค์อิบูจิเอยอะไรแบบนี้เนาะก็เยอะแยะเราได้เข้ามาดูกันได้เนาะแล้วก็ยังมีรายละเอียดให้เราได้กดดูกันด้วยนะอ่าใครที่อยากสนใจมาดูกันการฆ่าเวลาหรือว่าสนใจบริการส่วนอื่นทางเว็บแล้วอยากเข้ามาดูอ่ารายละเอียดก่อนก็เข้ามาดูที่ตรงนี้ได้นะอ่าหรือใครนะที่มีปัญหานะอยากจะแจ้งแอดมินอะไรเนาะของส่วนทางเว็บนี้ไปเนาะในการสั่งซื้ออะไรไปเนาะแล้วแจ้งแอดมินก็มีในส่วนตรงนี้แล้วเป็นตั๋วเนาะกดมาที่คำว่าตั๋วนะกดมาแล้วก็มีให้เรานะได้พิมพ์หัวข้ออะไรตรงนี้ไปแล้วพิมพ์ข้อความอะไรตรงนี้ไปแล้วกดส่งตั๋วก็เป็นการแจ้งไปหาแอดมินเนาะอ่าในส่วนทางเว็บเนาะ อ่ะใครที่เกิดปัญหาเราจะแจ้งมาหากับแอดมินก็ให้เข้ามาที่ตรงนี้เนาะอ่าหรือใครที่ไม่มีปัญหาเลยเนาะใช้งานเว็บไปแล้วแบบว่าอยากลองให้เพื่อนมาลองใช้เนาะหรือว่าจะลองแนะนำเพื่อนเนาะให้เข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะเข้ามาที่ตรงนี้ก็คืออะไรนะก็คือการแนะนำเพื่อนเนาะเข้ามาแล้วก็สามารถมากดที่ตรงนี้นะเพื่อทำการคัดลอกลิงก์นะให้ไปส่งให้เพื่อนให้คนรู้จักกันได้นะอ่าเพื่อเป็นการแนะนำเนาะอ่าใครที่สนใจอยากจะแนะนำเพื่อนแนะนำคนรู้จักนะอ่าก็เข้ามาที่ตรงนี้แล้วมากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยเนาะแล้วก็ไปส่งให้เพื่อนให้คนรู้จักกันได้นะอ่าก็แบบนี้เลยเนาะอ่า เราก็ดูอะไรไปเยอะแยะแล้วเนาะในสำหรับของส่วนหน้าต่างๆของเว็บเนาะให้เรากลับไปดูที่โพสต์ของเราเนาะว่ายอดการแชร์เป็นยังไงบ้างแล้วเนาะอ่ะก็ลองดูหน้าจอดูนะ อ่า อ่ายอดก็ยังเท่าเดิมแบบนี้เราก็ไม่ต้องใจร้อนเนาะอ่าเพราะว่าเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเราดำเนินการหรือกำลังดำเนินการเนาะก็เรารอไปเรื่อยๆจนกว่ายอดจะขึ้นหรือว่ายังไงเนาะอ่าแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะตัดภาพให้ดูตอนที่ยอดขึ้นเสร็จเลยแล้วกันเนาะ อ่ะเราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปนะแล้วก็เลือกบทบุบริการอะไรไปนะแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะอ่ะยอดการแชร์ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เลยเนาะอ่ะแถมยังมีการแถมขึ้นมาเล็กน้อยด้วยเนาะอ่ะก็แบบนี้เลยเนาะใครที่สนใจอยากจะทำตามแล้วก็เข้ามาทำตามกันง่ายๆเลยเนาะเพียงพิมพ์ค้นหาแล้วเว็บ เค เอ็ม นะเออดอลลาร์ ดอท คอม เนาะแล้วก็เข้ามาทำการเนาะหรือว่าจะเป็นการกดเข้ามาในลิงก์ที่แปะไว้ให้ในคลิปก็ได้กันเนาะอ่ะวิธีขั้นตอนอะไรก็ไม่ได้ยากเลยเนาะอ่ะก็ทำตามอย่างที่บอกไปเนาะใครที่สนใจน่าจะทำตามก็ทำตามกันที่สอนไปได้เลยนะอ่ะสำหรับวันนี้เนาะการปั๊มยอดแชร์ก็ไม่มีอะไรมากเลยเนาะก็ฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะก็ขอบคุณนะแล้วก็ไปแล้วนะบาย